ที่เห็นอยู่นี้คือกราฟแสดงปริมาณฝุ่นควันของจังหวัดเชียงใหม่ย้อนหลัง 12 ปีนะครับพบว่าฝุ่น PM 2.5 จะสูงขึ้นตั้งแต่มกราคมจนถึงเมษายน 4 เดือนเต็มๆ และอย่างต้นปีที่ผ่านมาจังหวัดเชียงใหม่นี่มีค่าฝุ่นเกินมาตรฐานมากสุดถึง 98 วันเลยครับ ขณะเดียวกันเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาไทยเราเริ่มใช้ ค่ามาตรฐานฝุ่น PM 2.5 ใหม่นะครับโดยค่า PM 2.5 เฉลี่ย 24 ชั่วโมงลดลงจาก 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเหลือ 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรส่วนค่าเฉลี่ย 1 ปีลดจาก 25 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเหลือ 15 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกทำให้ภาครัฐทุกหน่วยงานต้องเตรียมปรับมาตรฐานและมาตรการควบคุมแหล่งกำเนิดฝุ่นควันให้เข้มงวดมากขึ้นครับ
ซึ่งเราก็ทราบอยู่แล้วว่า มีทั้งเรื่องของการเผาในพื้นที่ทั้งเกษตรทั้งพื้นที่ป่าใช่ไหมครับการก่อสร้างการคมนาคมนะครับ เรื่องหมอกควันข้ามแดนเรื่องต่างๆที่จะทำให้เกิด PM 2.5 นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ ก็จะต้องมีแผนมีมาตรการควบคุม ให้เข้มงวดมากขึ้น
ถ้าไปดูข้อมูลจากคณะทำงานด้านวิชาการเพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาหมอกควันภาคเหนือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็จะพบว่าในช่วงฤดูแล้งค่าฝุ่นจังหวัดเชียงใหม่ฝุ่น PM 2.5 เฉลี่ยรายวันเนี่ยสูงกว่าเกณฑ์ถึง 5 เท่านะครับและตั้งแต่ปี 2555 จนถึงปีที่แล้วมีแค่ 3 ปีเท่านั้นที่ฝุ่น PM 2.5 เฉลี่ยรายปีต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานการประกาศใช้มาตรฐานใหม่จึงเป็นความท้าทายในการควบคุมฝุ่นควันครับสิ่งสำคัญก็คือการยกระดับนโยบายในการบริหารจัดการจะต้องเข้มงวดชัดเจนและครอบคลุมทั้งภูมิภาคครับ
ที่มันหนักๆเนี่ยมันเกิดทั้งภูมิภาค อย่างเช่น ภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไทยลาวกัมพูชาพม่าเวียดนาม ช่วงเวลาที่เป็นหน้าแล้งก็คือมีการปล่อยมลพิษนะจากแหล่งกำเนิดก็คือจากการเผาเนี่ยเป็นบริเวณกว้างจริงๆมาตรการที่น่าจะได้ผลมันก็คงจะต้องมาจาก มาตรการของทางรัฐนะทั้งระหว่างประเทศและภายในประเทศที่จะต้องทำไปพร้อมๆกัน
นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ยังพบว่าปัจจัยหลักที่มีผลต่อสถานการณ์ฝุ่นควันภาคเหนือคือสภาพภูมิอากาศนะครับภาคปีไหนฝนตกเยอะความชื้นสูงการเผาชีวมวลทำได้ยากฝุ่นควันก็จะไม่รุนแรงครับโดยปรากฏการณ์เอลนิโญหรือว่าภัยแล้งในปีนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ต้องจับตาว่าจะส่งผลต่อฝุ่นควันหรือไม่ครับ